โอเค เรียบร้อยครับนะ <coughs> ตามนั้น ตอนนี้ผมอยู่ทีมซ้ายมือครับมีรายชื่อดังนี้นะคุณยูโด ซาก้านะครับโอ้แล้วโดนยิงไปหนึ่งทีใครไม่รู้ยิงมาน่าจะเป็นทางด้านอาร์ตี้นะตะกี้นะเป็นอาร์ตี้ครับวิงเซโร่ครับตะกี้นี่ฮะน่าจะเป็นการยิงแบบ lucky shot นะครับกะเอาฟุกนะเพราะว่าทางด้านออบเจกต์เนี่ย212นี่มันยิงไกลนะครับก็คือกะเสี่ยงดวงวัดดวงกันไปเลยนะยิงข้ามดอยข้ามดอยไปนะครับ จะว่าเกมไม่ delay มันก็ไม่ใช่นะมัน delay มา1 นาทีเนาะ นะเกมมัน delay ประมาณ1 นาทีครับนะ แล้วมีมาโผล่มาแล้วครับนี่ฮะตัว spot ครับข้างหน้าครับออฟสปินฮาเดสเนี่ยนี่ฮะมาแล้วนะครับรถถัง tier 7นะครับ นี่ T71 ครับแล้วโดนสอยไปหนึ่งทีเลือดเหลือ588ครับนะ โดนไปแล้วหนึ่งทีโอ้แล้วมีการตายเกิดขึ้นครับคุณไปตายตรงไหนฮะผมไม่ทันครับ นะคุณนกนะครับไปโดนตรงไหนฮะบอกผมด้วยครับไปโดนตรงไหนเนี่ยนะ โอ้ตายไปแล้วนะครับ อ๋อ spectator มันไปดูคนที่ตายแล้วไม่ได้นี่หว่าแต่เป็นเพื่อนอ่ะดูได้นะ น่าจะที่ไหนสักแห่งนะครับตายไปแล้วนะ ครับตอนนี้ทางด้านทีมขวามือกำลังได้เปรียบนะครับนอกจากนี้เขามีอาร์ตี้1คันนะฮะซึ่งวิงเซโร่เนี่ยค่อนข้างจะแม่นนะครับนะมาจาก clan RTAE นะนี่ครับวันนี้ RTAE ครับอยู่ฝั่งละ2นะมีขวามือ2คนซ้ายมี2คนนะฮะ ซ้ายมือมีคนเดียวเนาะแล้วมี clan N นะครับแล้วก็ทางด้าน clan EMP นะครับมาเล่นด้วยนะวันนี้นะ นี่ครับ เนี่ย ขำๆนะจ๊ะไม่ต้องซีเรียสกันนะจ๊ะ 4-5 คะแนนไม่ต่างกันจ้าแค่คะแนนเดียว แล้วข้างหน้ามีการปะทะกันแล้วที่เห็นปิงปิงเข้ามาตรงไหนเอ่ยนะครับเนี่ยขออนุญาตนี่เจอแล้วเจอแล้วนี่นะมาแล้วนะครับรถถังประเทศ สหราชอาณาจักรนะครับนี่ฮะคอมเมตนะครับมาด้านขวามี M8A1 นะครับซ่อนอยู่นะอยู่หลัง ทางรถไฟมันยิงกันไม่ได้นะแล้วโผล่มาอ้อมมาเหมือนจะมาตุยหลังครับข้างหน้าเป็นทางด้านของ ไอเนี่ยรถถังพิฆาตครับมันหันปืนไม่ได้นะครับโอ้แล้วเข้ามาจะมาเก็บพนันอาร์ตี้ก่อนแล้วโดนยิงสายฟ้าขาดไปแล้วแล้วก็เรียบร้อยครับผมโอ้โหเนี่ยแกเข้ามาจะพยายามมาฆ่าด้านอาร์ตี้นะวิงไซโลนะแต่พลาดครับโดนเขาดักฆ่าครับ3ตัวนะจ๊ะตอนนี้ทีม1ตายไปแล้ว2คนครับโอ้โหพูดมากปวดฟันแล้วนะโอ้โหนะฟันยังไม่หายดีนะครับ นะขออภัยด้วยนะพูดไม่ชัดพูดเสียงดังหรือว่าพูดอะไรไปนะครับมันค่อนข้างจะเจ็บนิดหน่อยนะแล้วเจออีกแล้วครับตรงนี้ AC B C O ครับ722นะครับเนี่ยเชอร์ชิล1นะครับเจอกับ AFX M4 450รถถังหนักเจอถังหนักครับแต่ว่าดูเลือดครับคันนี้ tier 5นะครับเลือด700ข้างหน้า tier 7ครับแล้วก็หายไปแล้วนะล่องหนไปแล้วนะแล้วตอนนี้ทีม1เหลือแค่2คันครับโอ้โหครับลำบากแล้วนะจ๊ะเหลือหน้าไทย62นะฮะแล้วก็ด้าน ABCO 722นะครับ2คันเนี่ย เรียกได้ว่าทีมขวามือครับกำลังได้เปรียบเนี่ยโอ้แล้วข้างหน้าเห็นแล้วอาร์ตี้นะ นี่ครับแล้วซูมแล้วซูมแล้วซูมซูมซูมโอ้ยเหลือ 7% ครับเหลือ30ครับเอ็กเดิมเท่เอ็กเดิมเท่เอ็กเดิมที่อาร์ตี้ชะตาขาดไม่โดนครับโอ้ว้าวครับจังหวะกี้ยิงไม่โดนนะคอยแล้วอาร์ตี้ขยับแล้วเนี่ยทางด้านอาร์ตี้ออบเจกต์แล้วก็ฆ่าได้ไหมเรียบร้อยครับนะโอ้มาเก็บ1ศพแล้วนะครับโอ้แคนเดียวกันนะมาฆ่าเพื่อนนะครับเพื่อนฆ่าเพื่อนนะเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดแล้วข้างหน้ามีโดนยิงอีกหนึ่งทีครับเนี่ยนะเข้าไปโอ้ยเนี่ยตลอดครับตลอดไปแล้วนะ M8A1 ครับต้องรีบถอยแล้วครับเนี่ยโดนซุ่มยิงอยู่งี้ไม่ดีแน่นอนนะเนี่ยฮะ ไทย62นี้ตั้งป้อมยิงเลยครับแล้วมีนั่น VK 36.01H มาครับมาอ้อมนี้แล้วก็เรียบร้อยเก็บไป2ศพครับโอ้โหดมากครับคนนี้นะครับนะฮะพิชบุรีนะครับ แล้วโอ้ยจะเก็บ3ได้ไหม จะเก็บ3ได้ไหมนะครับแล้วฐานโดนแคปครับตอนนี้นะครับ นะฮะโดนแคปฐานนะครับโอ้จะรีบไปกะและเหลือคนเดียวเนี่ยโอ้น่าจะลำบากแล้วโดนแคปฐานก็แพ้นะครับนะ โอ้โหเนี่ย4คะแนนครับกับ5คะแนนต่างกันแค่คะแนนเดียวนะฮะ แล้วนี่ครับไปแล้วคนนั้นก็ไม่อยู่แล้วคุณทีเซ็กครับไปแล้ว โอ้แล้วโดนด้วยครับโอ้ยแม่นมากครับคนนี้เนี่ยที6ไทย62นะครับ แล้วตอนนี้70แล้วครับนะ จะเอายังไงครับจะไปกันก็คงไม่ทันจะมาแคปมันก็ไม่น่าจะทันอยู่ดีนะ จะไล่ขาก็ไม่ได้เลยแค่4ตัวนะ ต้องทำยังไงก็ขอแคปหน่อยแล้วกันเนาะก็เนี่ยเรียบร้อยนะฮะ เอาเฮ้ย เอาอยู่ดีๆหายไป เอากำ ตะกี้เหมือนจะชนะแล้วนะครับแต่อยู่ดีๆมันก็หายไปน่าจะไม่ cap แล้วน่าจะมาไล่ฆ่านะครับโอ้โหนะ เนี่ยแล้วมากันแล้วนะวันนี้ก็ cap ฐานกันอยู่ครับนะ ยังไงโอ้โดนยิงไปหนึ่งทีครับโอ้ยยังลำบากแล้วนะ <coughs> 2-1 ครับ รถถังเบาครับเจอรถถังหนักครับรถถังเบามันได้เรื่องความคล่องแคล่วว่องไวนะ จะเอายังไงนะครับ นี่ครับ14-33นะฮะแล้วโดนลุม2คัน3คันอย่างนี้นะครับนี่ครับมีทีเซ็กกับแบ็คบาเล่นะฮะ ผมเรียกไม่เคยถูกสักทีคนคนนี้นะ ยังไงครับ ยังไงเด้ ยังไงเด้โอ้ยแล้วกระสุนมันเฉี่ยวออกไปนะ อ้าวแล้วฐานหายอีกแล้วนะโดนยึดฐานอยู่ดีนะ โอ้แล้วก็เรียบร้อยไม่รอดครับตายแล้วนะเป็นที่แน่นอนว่า5คะแนนตกเป็นฝั่งทีมขวามือนะซ้ายมือก็ไป4คะแนนนะจ๊ะขออนุญาตprint screen ก่อนนะครับนะพิมพ์รูปก่อนนะ โอเคอีกทีหนึ่งกันเหนียว